มนต์รักขุมคำ
ไผคือมาบ่หูจักความแท้ เอาง่วงมาขี่ใส่หน้าโรงเรียนนี่แหม
ก็บ่แม่นบ่ฮู้จักความก็งัวมันสิขี่สิตดนั่นไผล่ะสิไปหามันได้
มนต์รักขุมคำ
ความฮักของหนุ่มสาวคู่แรกในโลก ที่เกิดขึ้นจากการเหยียบขี้งัว
กูอยากเป็นแฟนกับอีสมศรีกูสิเฮ็ดจังไดดีวะ
บ่ยากขั้นแรกก็คือพาไปเบิ่งหนัง
หนังอีหยังล่ะหนังรักหนังผีหนังบู
หนังหนามึงเหรอเบิ่งหนังหนามึงซะก่อน
เป็นจังไรล่ะ โอ้ เบิ่งกระดูกกระโดมตายแล้วบ่
เมาแห้งซื่อครับยังบ่ตายครับ
อ้าวเอามาเบิ่งกระดูกกระโด ฮัลโหล อยู่วัด กะยังว่าอยู่วัด อ้าวกูเป็นพระไว้กูอยู่วัดมึงนี่กูอยู่ใส่อีห่านี่
เอ้าเด็กชายสมศักดิ์ คำว่าบิดามารดาแปลว่าอะไร
ทราบครับ
พักเที่ยงนี้ให้เธอไปถามพ่อเธอแล้วกลับมาตอบครู
พ่อให้ข่อยถามนะบิดามารดาแปลว่าอีหยัง
มั่ว มักอันนี้ มันคือปึกแท้ บิดากับกูนี่ล่ะ มารดากับแม่มึงหั่นล่ะ
ว่าไงสมศักดิ์ถามพ่อมาหรือยังบิดามารดาแปลว่าอะไร
บิดากับกูนี่ละมารดากับแม่มึงละ
อ้าวแกไปกอดไว้เลือดจังบอก อ้าวเสร็จแล้ว เจ็บบ่หำ
หำมาเก็บเก็บแต่แขว
หนังเป็นตาหัก มนต์รักขุมคำ Coming soon เซินมาซูนคิงกัน